สวัสดีครับ ผู้เล่นที่เล่นเกม Ragnarok Origin Global Server นะครับ ก็กลับมาพบเหมือนเดิมนะ quest ลับ quest ม่วงนะครับ วันนี้ก็มาถึง quest เมืองนักดาบหรือ Izlude นั่นเองนะครับ จะมี quest อะไรบ้างนะ เดี๋ยวติดตามไปดูพร้อมกันเลยนะครับ แพ็กเกจใหม่ที่น่าสนใจมาแล้วนะครับสำหรับใครที่จะเติมเงินในการซื้อแพ็กเกจเหล่านี้นะครับ ก็ขอแนะนำร้าน Elastic Shop นะครับ เพราะว่าร้านนี้จะเติมเงินได้ถูกกว่าที่ผู้เล่นเติมเองนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยสูงรวมถึงไม่มีการ refund ด้วยนะครับ ติดต่อขอใช้บริการได้เลยที่ร้าน Elastic Shop นะครับ เติมเงินภายในเกม Ragnarok Origin เติมที่ไหน เติมอย่างไร เราขอแนะนำให้เติมกับร้านค้า Elastic Shop ราคาสบายกระเป๋า ถูกกว่าเติมเอง มีการันตีจากลูกค้าที่เคยใช้บริการ และปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการ refund แน่นอน ร้าน Elastic Shop เปิดให้บริการตั้งแต่ เก้าโมง ถึงเที่ยงคืน ติดต่อขอใช้บริการได้ที่ Facebook ไลน์ ร้านค้านี้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับสำหรับ quest เมืองนักดาบนะครับ ก่อนที่ quest จะขึ้นเราก็ต้องคุยกับกัปตันเรนเดียร์คนนี้ก่อนนะครับ คุยแล้ว quest มันถึงจะขึ้นนะครับสำหรับ quest นี้ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเริ่มต้นที่ระดับเลเวลเท่าไหร่นะครับนะดังนั้นถ้าเพื่อนๆระดับเลเวลหกสิบหกแล้วก็สามารถมาทำ quest ตรงนี้ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มทำ quest กันเลยดีกว่านะครับ สำหรับ quest เมืองนักดาบนะครับ quest นี้ก็เป็นอัน สิ้นสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ quest เมืองนักดาบปัจจุบันนะครับสิ้นสุดที่ระดับเลเวลหกสิบหกณตอนนี้ ก็จะมีเพียง quest เดียวนะครับ สำหรับ quest อื่นๆที่ยังไม่มีหรือยังไม่พบ ก็ อาจจะ เป็นเพราะระดับเลเวลตัวละครของเรายังไม่ถึงตามที่กำหนดนะครับ ถ้าหากมีเพิ่มเติมเมื่อไหร่ผมก็จะอัปเดตให้ทราบกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณในการติดตามนะครับและกลับมาพบกันใหม่ในรายละเอียดของ quest ลับ quest ม่วงนะครับในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดี